อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน Max มวยไทยด้วยนะคะ
คู่เอกนำรายการครับแชมป์ชนแชมป์นะครับกิติศักดิ์ชรัตนชัยครับจอมเก๋านะครับเจอกับจอมสดครับขุนพลน้อยเจปูบางกะปิหกสิบสองกิโลกรัม
คู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับ
โอ้แต่สองครั้งที่เจอนี่ ผมเองยังมองไม่ออกว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ
สนุกทุกครั้งครับทางด้านขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปินี่คือ น้องชายแท้ๆครับของเสกสรรอขวัญเมืองขนไม่ยอมคนครับแล้วก็เด่นวัดโทสสมหมายครับ นายรอกีบอิสลามครับจากอำเภอพรหมศิริ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับวัยยี่สิบห้าปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรสามฟอร์มหลังแพ้ แพ้หนึ่งชนะถึงสองนะครับจากค่ายมวยสอสมหมายครับล่าสุด ชนะคะแนนชายเล็กศิษย์กำนันประเสริฐ เป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกในรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมครับ ส่วนมุมแดงครับนี่ก็คือแชมป์เหมือนกันครับนักชกรุ่นพี่วัยสามสิบสี่ปีจากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง นายกิติศักดิ์ไกลอินครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งเช่นกันจากค่ายมวยชอรัตนชัยเป็นแชมป์ในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมครับ
โอ้ รูปร่างสรีระต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับคนที่ขึ้นเป็นถอดมงคลให้กับขุนพลน้อยเจปูบางกะปินั่นก็คือพี่ชายคนโตครับเด่นวัดโทสอสมหมายนะครับ
นี่ครับวันนี้เสกสรรอ้อขวัญเมืองคนไม่ยอมคนพี่ชายคนรองนี่ไม่ได้เดินทางมาครับติดภารกิจซ้อมมวยครับ เตรียมทำศึกอยู่ครับ
ต้องบอกว่าตระกูลนี้นี่ ดุทุกคนเลยครับแต่ดุเฉพาะบนเวทีนะครับข้างล่างนี่ต้องบอกว่านิสัยดีทุกคนครับมีมนุษย์มีมนุษยสัมพันธ์แล้วก็ที่สำคัญนั้นต้องบอกว่าอ่อนน้อมถ่อมตัว ทุกคนครับ ที่สำคัญเสกสรรออกขวัญเมืองนี่นอกจากจะอ่อนน้อมถ่อมตัวแล้วยังช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนด้วยนะครับ
ใจบุญเลยครับ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งครับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเจี้ยนหัวบางหลวงครับจะจัดงานสังสรรค์ศิษย์เก่าทุกรุ่นครับหนึ่งปีพบกันหนึ่งครั้งจึงขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับมาเป็นเกียรติและร่วมรับประทานอาหารในงานนี้ในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับณโรงเรียนเจี้ยนหัวบางหลวงครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สองครับสามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลได้ครับสำหรับ
อืม
สมาคมศิษย์เก่าเจี้ยนหัวพบปะสังสรรค์ครับเพื่อนเจอเพื่อนพี่เจอพี่ครับน้องเจอน้อง
ย้ำกันอีกครั้งว่าในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนี้นะครับบนเวทีนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครแล้วครับสองครั้งที่ผ่านมานั้นรู้ชั้นรู้เชิงกันเป็นอย่างดีจังหวะเกี่ยวของกิติศักดิ์และคืนด้วยแข้งขวามาแล้วครับแข้งซ้ายของขุนพลน้อย
กำลังสดเลยครับเพิ่งจะเอาชนะชัยเล็กศิษย์กำนันประเสริฐมาครับ
โอ้วันนั้นที่ต้องบอกว่าพลิกคำวิจารณ์เลยครับ
ต้องบอกว่าหักทุกปากกาเซียนแหละครับ เป็นรองทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นสรีระชื่อชั้นครับ วันเขาผ่านมาได้ครับมาดูวันนี้ครับคู่ปรับเก่าครับ
ฝ่ายขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับขุนพลน้อย ว่าจอมเก่าอย่างกิติศักดิ์นี่ต้องบอกว่าเหนื่อยแล้วครับใครต่อยกับแก
เด้งตีเลยครับตีอีกทีครับทางด้านขุนพลน้อย เอาละครับ ปักหลักกันกลางเวทีครับ กิติศักดิ์นี่ถึงแม้ว่าจะอายุ ก้าวเข้าสู่วัยสามสิบสี่แล้วนะครับ แต่จะผ่านเขาไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
อืมต้องบอกว่าไม่ใช่บันไดผุๆที่ให้ใครเหยียบใครย่ำได้แล้วครับ สำหรับกิติศักดิ์คุณภาพล้วนๆครับ คุณพลน้อยพยายามจะเน้นที่ซ้าย
โอ้ยกำปั้นขวาตรงครับขุนพลน้อยคืนด้วยแข้งซ้าย
ดูความเก่าความแก่ครับหลอกที่จะต่อยหมัดมีแข้งขวาขุนพลน้อยเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางแข้งขวาจังหวะเกี่ยวคืนด้วยแข้งขวาคนละดอกคนละทีเลยครับ
ซ้ายกับขวาเป็นการชิงจังหวะครับนี่ครับ ลักไก่ต่อยขวาครับกิติศักดิ์ วงใน ตีด้วยขวา ขุนพลน้อยอุ้ยแต่งตัวนานครับ หากจะมาเล่นวงในจะบทรุ่นพี่ไม่ใช่งานง่ายครับเข่าอาชีพครับ อดีตนี่เป็นมวยเงินแสนนะครับกิติศักดิ์กิติศักดิ์
โอ้โห ต้องบอกว่าโด่งดังมาก่อนที่ขุนพลน้อยจะหัดมวยแล้วครับ
พยายามจะลวงซ้ายครับโอ้เจอแข้งขวาขุนพลน้อยคืนด้วยกำปั้น เต่งตีเสียบด้วยขวาขวาครับ
พยายามจะล็อกใน
กรรมการแยกออกมา
ขุนพลน้อยขวาวัระยะ ถึงด้วยหมัดซ้าย ดูความเก่าของกิติศักดิ์ครับวางแข้งขวาเจอเข่าขวาสวน
พยายามจะผลักออกมาครับตบออกซ้ายครับอุ้ยทิ้งด้วยศอกซ้ายก่อนไนตี้ กิติศักดิ์พยายามจะเด้งตีเอาคืนครับ เน้นที่ลูกชัดเจนเลยครับกิติศักดิ์
กิติศักดิ์นั้นพยายามที่จะอาศัยลูกเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับในขณะที่ขุนพลน้อยนั้นอาศัยลูกขยัน
หมดยกที่หนึ่งครับ
แม่ มวยไทย Battle
เอาเลยครับ ไฟแตกหักของทั้งคู่ครับ เคยเจอกันมาถึงสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมา ล่าสุดจะเป็นทางด้านขุนพลน้อยครับ เป็นไฟ
พลิกเอาชนะแหละครับวันนั้น
ยัดเยียดความมาใช้ให้กับรุ่นพี่ครับ วันนี้เปิดศึกเป็นครั้งที่สามดูครับเข็นเข้าเชือกและเด้งตีครับ ต่อยขวาเติมซ้ายครับกิติศักดิ์
อีกฝ่ายหนึ่งเก๋าอีกฝ่ายหนึ่งสดเลยครับ
นี่ครับกับปั้นขวาครับลักไก่ครับโอ้โหผ่านไปเพียงยกแรกครับ องศาความมันจากเทอร์โมมิเตอร์วัดความมันของเราเนี่ยเกือบจะแตะเก้าสิบองศาแล้วครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับวางซ้ายเจอขวาสวน มาแล้วครับขุนพลน้อยเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ กิติศักดิ์ก็ปักหลักแรกเลยครับคืนด้วยแข้งขวาขุนพลน้อยวางซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด โอ้ดูครับความถี่ในการออกอาวุธ
แม่พยายามจะเน้นวงนอกครับวันนี้กิติศักดิ์เก็บอาวุธก่อนครับแล้วคืนด้วยหมัดเจอศอกซ้ายกับปันขวาแล้วเกาะนายกิติศักดิ์เด้งตีซ้าย ขุนพลน้อยพยายามจะรัดเอวครับ
โอ้แล้วศอกซ้ายขุนพลน้อยนั้นสร้างปัญหาให้กับชายเล็กมาแล้วครับวันนี้มาดูครับว่าเขาจะใช้ศอกซ้ายได้ดีอีกหรือเปล่าครับถึงด้วยหมัดซ้ายเจอแข้งขวาสวนมาแล้วศอกซ้าย โอ้ย กิติศักดิ์ก็พยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกัน
มาครับตีขวา ตีขวาอีกทีครับกิติศักดิ์
โอ้แลกกันมันจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการเลยครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว วันนี้กิติศักดิ์นั้นแก้เกมมาดีครับโดยเฉพาะหมัดขวานะครับ
ครับนี่ครับพยายามจะกระแทกขวาตัดลำตัวยัดด้วยเข่าซ้ายโอ้โหนี่นะครับ
โอ้ย
ยิ่งชกยิ่งสดครับตีขวาอีกทีบิดมาตีซ้ายกิติศักดิ์เด้งตีเอาคืน
อืม โอ้มาแล้วครับความถี่ในการออกอาวุธของขุนพลน้อยนี่แหละครับ น้องชายของคนไม่ยอมคนครับ โอ้พยายามจะทุบบริเวณลำตัวเบียดเข้ามาทุบด้วยหมัดขวาวางด้วยแข้งซ้าย
ครับนี่ครับโอ้ยกับปั้นซ้ายครับง้างแล้วฟัน ล็อกอีกทีตีซ้าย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 ครับ โอ้สามสี่ดาบครับจัดให้
โอ้มาเป็นชุดเลยครับ พยายามจะบนรุ่นพี่เลยครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายเจอเข่าขวาสวนล็อกใน พยายามจะถอยออกมาแทง
ดูครับวันนี้ไม่ยอมครับไม่ยอมให้เสียเปรียบครับโดนแล้วคืนทันทีครับขุนพลน้อยขยับมาง้างล้วงลำตัวอีกทีวางด้วยแข้งซ้าย อู้ดูครับวันนี้ทางด้านกิติศักดิ์มีลูกลักไก่ เกาะนายตีขวาตีซ้ายคืนโอ้โห
โอ้โห จังหวะตีซ้ายของแกนี่ต้องบอกว่า มาด้วยความถี่ความเร็วสูงเลยครับ
ขยันกว่าครับขุนพลน้อย ความสดเลยครับเข็นเข้าเชือกวางด้วยแข้งซ้ายคืนกิติศักดิ์เสียบซ้ายขุนพลน้อยตี ง้างแทงขวากิติศักดิ์โต้ครับ โอ้ทีต่อที
โอ้นี่แหละครับ พี่ชายนั้น มีฉายาคนไม่ยอมคนครับขุนพลน้อยคนไม่ยอมใครเหมือนกันครับทิ้งน้ำหมัดซ้ายเบียดมาเจอแข้งขวา
เป็นตระกูลที่สายเลือดพันดีครับ ค่ายมวยไหนนี่ถ้าเขามีลูกมีหลานนี่ต้องเอาไปเป็นนักมวยได้เลยครับ
โอ้โห พี่ชายคนโตเด่นวัฒโทนั้นเชียร์อยู่ที่มุมเลยครับทิ้งน้ำหมัดซ้ายวางแข้งขวาสวนเลยครับกิติศักดิ์
มาครับเริ่มเก็บอาวุธได้ครับคืนด้วยเข่าขวา เข่าซ้ายอีกที โอ้ดูครับ
คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับต้องบอกว่าหายใจรดต้นคอด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ขยับเข้ามาเจอทีบ
มาครับล้วงขวาตัดลำตัวโอ้ยกับปันขวาครับหมดยกที่สอง สุดยอดครับมันจริงๆครับพักกันครู่เดียว
แม่ มวยไทย Battle
เอาเลยครับ กลับมาติดตามความมันกันต่อครับ นี่คือขุนพลน้อยเจปูบางกะปิครับเปิดศึกแชมป์ชนแชมป์ครับกับกิติศักดิ์ชรัตนชัย
โอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้อาวุธนั้นไม่มีใครยอมใครเลยครับดูครับจังหวะเสียบซ้ายดึงมากดแล้ว ดูครับ แล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายกิติศักดิ์นั้นรอจังหวะครับ
พยายามจะเตะซ้ายสูงครับวันนี้ยังไม่มีคนทำลายสถิติ double super battle เลยนะครับคู่นี้นี่ผมว่าไม่แน่แล้วครับ
มีลุ้นเลยครับ แต่จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวไปลุ้นบนเวทีครับ
อืมตอนนี้ครับดูครับมาแตะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ โอ้เงินรางวัล Super Battle นี่ น่าจะไม่พลาดครับเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้ double หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เอาละครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายโอ้โหมาแล้วครับแข้งขวากับแข้งซ้ายมาโอ้ยอาศัยความถี่ในการออกอาวุธเลยครับขุนพลน้อยอ่าดูครับดุจริงๆครับ
มาเปิดทุกตำราที่มีครับ ขุนพลน้อย อ่าครับกิติศักดิ์พยายามจะแลกที่วงใน
อือหือมันจริงๆครับ นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการขุนพลน้อยทิ้งด้วยซ้ายวางแข้งซ้ายทิ้งด้วยซ้ายโอ้ดูครับแกสวนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกันครับกิติศักดิ์
โอ้โหคำว่าเจ็บปวดนี่สะกดไม่เป็นครับทั้งคู่ คุณเชิดชอรัตนชัยนี่สั่งกิติศักดิ์เดินอย่างเดียว
อือหือ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับดูครับพยายามเข้ามาขุนพลน้อยล็อกในตีกิติศักดิ์เด้งด้วยเข่าขวาพยายามจะตั้งกำแพงคาแต่เจอซ้ายครับดูครับเข่าซ้ายแกซอยทีเลยครับ
โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ขยันครับวางด้วยซ้ายกิติศักดิ์พยายามจะต่อยหมัดขึ้นเกาะในตีขวามา โอ้แล้วห่มตีครับแต่แกก็เอาคืนอีกแล้วครับขุนพลน้อย
อือหือ
เถียงตลอดครับเด็กคนนี้ ขยับมาทิ้งด้วยหมัดซ้าย กิติศักดิ์ล็อกเอวเด้งตีดูครับ
โอ้โห
ไม่รู้เลยครับใครเป็นใครครับ
อาศัยลูกขยันแล้วครับขุนพลน้อย พยายามจะเบียดเข้าไป ล็อกนายตี เข็นก็เชือกแล้วตีครับดูครับเข่าซ้ายของแกอื
โอ้ความมันนี่กำลังจะทะลุประหลอดครับเดี๋ยวลุ้นกัน ดึงหลบได้ตีขวากิติศักดิ์เด้งตีซ้าย
โอ้โหดูครับจังหวะเด้งของแก
มาเลยครับ กรรมการพามากลางเวทีกำปั้นซ้ายก่อนครับ
ขุนพลน้อยตีขวาหมุนเข้าเชือกดูครับ จังหวะซอยซ้ายของขุนพลน้อย
โอ้โห มาแล้วครับ
ขุนพลน้อยเบียดเข้าไปวางซ้าย ล็อกในกิติศักดิ์พยายามจะตีด้วยขวาขุนพลน้อยล็อกเสียบซ้าย
โอ้ก็เอาคืนอีกแล้วครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ ขุนพลน้อยยังคงเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวากิติศักดิ์พยายามจะตีขุนพลน้อยตี ล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยมตีครับ
อืมดูครับแลกกันแบบนี้นี่ ชักจะยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้วครับ ตีขวากิติศักดิ์ล็อกโอ้ยขุนพลน้อยคืนเสียบเสียบ นี่ครับลูกขยันกับลูกชัดเจนครับ
โอ้โหฝ่ายแดงนั้นอาศัยลูกจังหวะเนื้อเนื้อแหละครับในขณะที่ขุนพลน้อยนั้นได้ลูกขยันเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาล็อกในตีหมุนเหลี่ยม อือหือกดลงมาแล้วตีครับ
มาครับกรรมการ แม่ในช่วงปลายยกครับ ขยับมาสลับเสียบขวาแม่คู่นี้ดูเดือดจริงๆครับ ตีขวาดูครับลูกขยันมาอีกแล้วกิติศักดิ์คืนซ้าย
โอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีครับ อ่า จังหวะเร่งของขุนพลน้อยไม่สนแล้วครับวางซ้ายล็อกในแล้วตีหมดยกที่สามครับโอ้หมดเร็วเหลือเกินครับเวลาเพราะความสนุกครับ
โอ้ครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดุเดือดมากๆครับ อ่าเดี๋ยวดูครับวันนี้จะทำลายสถิติสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับในไฟแตกหักในศึกแชมป์ชนแชมป์แล้วก็ใครครับคู่นี้จะได้เงินรางวัล Double Super Battle หรือไม่ดูครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ อืมเตะซ้ายเจอขวาขยับมาทิ้งด้วยศอกครับแลกกัน อืมประสานกันเลยครับดูครับมาเป็นชุดแบบนี้ครับ น่าจะชกกับขุนพลน้อยนี่ฟิตเต็มร้อยอย่างเดียวไม่ได้ครับ
โอ้ต้องเกินสองร้อยแล้วครับ
แต่วันนี้ทางด้านกิติศักดิ์ก็ทำผลงานได้ดีครับลูกชัดเจนแบบนี้ยังไว้ใจได้ครับ ดูกระพามาที่เชือกเด้งตีซ้ายเอาคืน โอ้โหดุเดือดแบบนี้ครับ นี่ครับสมกับเป็นคู่เอกในศึกแชมป์ชนแชมป์แต่ใครครับจะได้รับการชูมือและจะคว้าเงินรางวัล double ได้หรือไม่ไปบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับเห็นไปแล้วนะครับสมเป็นคู่แชมป์ชมแชมป์จริงๆนะครับเอาเลยครับไปลุ้นกันว่าคู่นี้จะมีรางวัลอะไร Battle Super Battle หรือ Double Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Double Super Battle for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน
ทะลุประหลอดแตกไปแล้วครับ Double Super Battle รับไปคนละ สองหมื่น บาท
Blue and red corner, one hundred fifty degrees Celsius, get twenty thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red corner.
โอ้โหผู้ชนะครับได้แก่มุมแดงครับกิตติศักดิ์ชอรัตนชัยครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป